ผมก็ขอสวัสดีนะตอนนี้อยู่กับ Minecraft Pokeblock เช่นเคยนะครับผมซึ่ง คราวนี้ผมก็เปลี่ยนมาเล่น อีกแบบนึงนะ ซึ่งผมขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมต้องการเชื้อเพลิงนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราขอ เผาเหล็กนะครับซึ่งผมไปลงเหมืองมานะซึ่งวันนี้ผมจะมา craft Machine นะครับ Healer Machine นะหรือเครื่อง heal นั่นเองนะครับ Healing อันดับแรกต้องมีอลูมิเนียมนะซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่าอลูมิเนียมนี้หาในเหมืองมันเป็นยังไงนะ โอเคนะซึ่ง โอเคเหล็กนะครับ แล้วก็ diamond โอ้ แล้วก็โอเค ผมต้องการแค่เหล็กนะซึ่งเหล็กตรงนี้นะครับ ได้เหล็กมาละ นี่ ปุ๊บเหล็ก เหล็กไหน นี่นะครับ เหล็กก็ตามนี้เลย ค้ามานะครับแล้วก็ Anvil ได้ไหม ได้ Anvil มาละ วางไป อันนี้ฮิวนะครับผม อ้าวซึ่ง เราจะมา เล่นกันต่อนะครับผมซึ่ง ทางนี้เราอยาก ไปทะเลทราย นะซึ่ง ผมจะเซฟไว้ก่อน เซฟแล้วเนาะ โอเคลิซาดอน ไป มีค่ามีท่านคอยนะแล้วก็เก็บเวลกับพวกนี้ได้นะครับ นี่แตะเข้าไปนะ เฮ้ย ขายต้นอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวฮิวก่อนนะกัน ฮิว โอเค ผมก็เก็บ กดย่อนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ต้องเอาไปเผาก่อนนะ ทำบอลใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ไม่รู้ทำได้กี่บอลนะ มันต้องใช้บอลดำด้วยนะครับ บอลดำอยู่นี่ นี่บอลดำนะครับ ปั๊บปั๊บ อุ้ย เดี๋ยวไอ้พึ่งนี่มาไง ตึ๊บปึ๊บ ซึ่งมันไม่มีโปเกมมาร์ทอะไรให้ซื้อของนะ แล้วเราต้องเผาก่อนนะครับผมว่า มันมาทั้งหมดแม่เหรอ โอเค เผานะเพื่อทำโปเกบอลนะ โอเคผมเผาไว้นี่แหละ เพราะมันน่าจะนานอยู่ แล้วผมขอเก็บของก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า น่าจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ซึ่ง เอาโปเกบอลไปแล้วกันนะ แล้วก็ โปเกดอลล่า แล้วก็ไม้สักนิดหน่อย อันนี้เก็บเลยแล้วกัน จะเอาไว้ตรงนี้แหละเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ บ้านของเรานั่นเองนะครับ จัดของเรียบร้อย เอาที่ฮิวไปด้วย ปรับ โอเคครับ ที่ฮิวสามารถขุดได้นะ เคลื่อนที่ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไลปิชู แต่ตอนนี้เรามีไลจูอยู่นะ นี่ไงไลจู <laughs> นี่คือไลจูของเรานั่นเองนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยพ่อหนุ่ม นี่เป็นทะเลเหรอ อ๋อ ไม่เชิงทะเล อันนี้ ทำอะไรกัน ไหนสู้หน่อยสิ อ๋อ ไม่พัฒนาร่างเลยเหรอ แต่ได้ไม้มาด้วยนะ อุ้ย มา พืชกับสายฟ้า สู้ไม่น่าได้ โลเอาเนี่ย เข้าไหม เออได้อยู่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ มันเบาอ่ะ อุ้ย บีชรูทเหรอ บินี่มาไงเนี่ย บีชรูทปุ๊บ ฮิวไปเลยครับผม จังหวะที่ฮิวเราก็ทุบออกได้นะ เนี่ย มันฮิวเสร็จพอดีนะครับผม นี่ โอเค เรามาลงทะเลดีกว่า แต่เราไม่มีบอลเลยนะ บอลในการจับ เกราดอส ร่างแรก ซึ่งมีร่างเดียวด้วย ในน้ำก็ มีโปเกมอนเหมือนกันนะ แต่แบบ ค่อนข้างจะ อุ้ย ปึ๊บ นี่เรา มาโผล่ไหนแล้วเนี่ยตอนคืนก็มีโปเกมอนนะ biome ก็ส่งผลต่อโปเกมอนเหมือนกันนะ พยายามหา biome ทะเลทรายแล้วตอนนี้เพราะว่าอยากได้ มานี่ ปึ๊บ ตกน้ำไปแล้ว คอไปนะได้อยู่ มัน drop เป็นอะไรออกมาให้ ไม่คอนะครับอ๋อเป็นโกนะเนี่ย แล้วข้างล่างมีอะไรมาเยอะจังเลย ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะนะครับ อันนี้เวล33เลยนะ แต่เราแบบสู้ไม่ได้นะครับ จะเก็บเวลลิสเป็นร่าง3อะไรเงี้ย แต่ต้องเก็บเทรนเนอร์หรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าต้องเก็บกับเทรนเนอร์หรือไม่นะครับ เฮ้ยตรงนี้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  เฮ้ยค่อนข้างสูสี ปึ๊บ มาบีลุกนะเวล20นะครับ ถ้าเรื่องแพ้ธาตุมันน่าจะสู้ง่ายๆนะ ได้หนังมานะ ก็เก็บหนังมาแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้มัน มองจากไกลๆก็เห็นนะชื่อ ทะเลนี่มันจะมีไหม มีไคริวไหม ไคริวอาจจะเกิดก็ได้นะครับ กลางทะเลเนาะ แล้วแถวนี้อะ พูดยังไงเวล20เก็บเวลได้นะพวกนี้ เวลค่อนข้างที่จะสูสีกับเรานะครับเวล24ละ อุ้ยบ้านแม่มด ตึ๊บ เฮ้ยคราฟของพอดีเลยนะครับ เราไม่มีหนังอะหนังเรายังไม่พอนะ ต้องเก็บหนังมานะต้องอยากได้เสื้อหนังนะครับ อันนี้เวล20เหมือนกัน เวล24นี่เวล25ละ 22พยายามเก็บตัวที่แบบเวลใกล้ๆเรานะเพราะมันจะได้พัฒนาร่างให้นะครับ 28ผมน่าสนใจนะ เลือดเยอะมาก โอ้ โอเค ปักเป้าเนี่ยเวล6นะครับ โอเค เก็บของก่อน แอปเปิลนะครับ ปักเป้า ได้ปักเป้ามาเฉยเลยนะ โอเค ขึ้นมาหาแล้ว ขึ้นมาหาถึงที่เลยนะ โอเค อันนี้ก็เวล15โอ้ไอ้หนอน ไม่มีเวลใกล้ๆเราแล้วใช่ไหมเวล28อันนี้นะครับได้อยู่ อู้ ตัวใหญ่มาก โอเค อันเนี้ย ไปยืมหกเป็นไง มาดิ เอ้าตายเฉยเลยต้องซื้อโปเกมอนแล้วนะครับ โลเอา ได้ไหม อุ๊ยได้เหมือนกันโอ้หมดตี้ ฮิวนะครับ ไม่ฮิวไปแล้วกัน ตึ๊บ เวล33เลยเหรอไม่แปลกใจทำไมแบบ สู้ไม่ได้นะครับ เพิ่มเสียงก่อน ไปถ้างั้นก็ เก็บหนังมาครับตรงนี้อุ้ยต้นไม้นี้เกิดตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้มีต้นไม้ตรงนี้ด้วยเหรอ โอเคนะไป ได้หนอน เดี๋ยวพัฒนาร่างก็เป็น ตัวดีอยู่นะ แต่มันเก็บเวลยากนะเกมนี้มันต้องมี rare candy ในการเก็บเวล ปึ๊บ ถ้ามันถึงเวลมันก็พัฒนาร่างเองนะพยายามอัพเวลให้มันนะครับแล้ว ถึงเวลที่มันเหมาะสมมันก็จะพัฒนาร่างนะ <coughs> แล้วแถวนี้มัน จะมีอะไรไหม <coughs> ทุบหินออกมาเอ้ยเราเจอเทรนเนอร์นะ เราเจอเทรนเนอร์เข้าแล้วนะจังหวะนี้ เวล40เลยเหรอ ลองสู้ดูแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไง มันสู้ยังไง อ๋อนี่ไง Edit Slot อ๋อมีตัวเดียวนะครับก็คือ Zubat นะครับ กด ก็คือถือนี่นะครับถือนี่มาแล้วก็กดย่อนะครับแล้วก็ไป กดแช่ตรงนี้นะก็กดกากบาทอันนี้1ครั้ง จะเป็นหน้านี้ขึ้นมานะ แล้วก็จะ drop อะไรบ้างนะครับ อุ้ย drop string drop อะไรก็ได้นะ โอกาส drop ก็มีต้องเปลี่ยนโอกาส drop ไปด้วยนะครับ สามารถทำให้เราชนะได้นะ drop อะไรก็ได้นะ เป็น rare candy ได้ไหมนะ ไหนเราเปลี่ยนเป็น rare candy ได้ไหม add item ต้องหาชื่ออันนั้นมานะ เลยผมไม่รู้ว่าทำยังไงอ่ะช่างมันแล้วกัน Battle เลยไหม อ๋อ cancel เฉย มา Battle นะครับ Battle มาลิซาดอนมาครับผม เวล40เป็น ซาบิสแล้วกันนะครับเรียบร้อยนะ อุ้ยเวลมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพราะมันเวล40ไง ไม่เป็นไรได้มาเยอะนะครับ โอเค ซึ่งเตียงนอนเราก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ ก็แย่ละ แล้วก็สู้ก็โอเคอยู่นะเทรนเนอร์เลเวลเยอะดีนะครับ แต่ว่าเทรนเนอร์มันเกิดยากนะ อุ้ยเลเวล59เลยนะครับ โอ้2ตัวเลยเหรอ น่าจะแพ้ไฟนะผมว่า เนี่ยเรียบร้อยผมแพ้มันนะ ผมอินเวชั่นไปก่อนนะ เพราะว่าโอ้สวยครับ หรือว่ามันเวลเยอะเยอะเกินไป เวลไม่น่าเยอะเกินไปหรอกมั้ง เอาใหม่ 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 ขอใหม่ เหลือเท่าไหร่ โอเค นี่ไง เราสู้ได้นะครับ เพื่อเป็นเวล29นะครับ แล้วก็ฮิวใหม่ ฮิวแล้วก็ทุบใหม่นะครับ ปึ๊บ อ่ะ เอาใหม่ เข้าเท่าไหร่ โอ้ ได้อยู่ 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 ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราไม่ได้เอาเตียงนอนมาด้วยไง ทีนี้ ไปทุบทิ้งนะครับ หรือว่าเราต้องหาเตียงนอนใหม่ซะแล้วนะ ซึ่งแกะแถวนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี ไม่น่ามี ไป ขึ้นเขา ขึ้นเขากัน ได้ไหม ไป ว่ายน้ำไปก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ตัวอะไรอะ งู อ๋อ ไอ้งู ไหน โอเค ไป ทิ้งไปไม่จำเป็น ซึ่ง โอ้โห อ้าว ซึ่งผมจะมาเก็บเวลต่อนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มาใช่ไหม เวล3 29 โอเค ผมว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับ โอเค นี่ก็ผมเวล31แล้วไง น่าจะใกล้ๆพัฒนาร่างแล้วนะ แต่ยังไม่พัฒนาร่างนะครับ แต่เก็บเวลให้พัฒนาร่างได้เลยใน part นี้แหละ อุ้ย สู้แบท เดี๋ยวสู้ตัวเนี้ย ลงมาได้ไหม ลงมาหน่อย ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปสู้ยังไงอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เอาเวล23ก็ได้ มา เอาเวลก็ได้ เอาเวล31ไม่ขยับเลย นี่ มาสู้หมดเยอะทีนี้ มันก็ยังเลเวล31อยู่นะ ต้องการคนที่แบบ เลเวลสูสีเท่าไหร่สูสีกับเราเท่าไหร่ มา หนัง นี่ไงเวล30น่าจะได้อยู่ โอเคตอนนี้เวล32ละ มา เวลเท่ากันละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้มันค่อนข้างอึดนะเนี่ย โอ้ตายเลย อะไรอ่ะ นี่เราตายเลยเหรอ แต่ตัวนี้มันเก่งจัง โอเค เอาใหม่ เฟรมบาส อุ้ย มันอึดอ่ะ ต้อง ตีอีกนิดหนึ่งนะแต่ที่หนึ่งเราไม่ โลเอามาแล้วเดี๋ยว ตู้ไปแล้วกัน อุ้ย อีกนิดเดียวเอง โอ้โหเราแบบสู้ไม่ได้ ถ้าเราสู้ไม่ได้นะ โอเคไม่เป็นไร เราก็ หาตัวใหม่แล้วกัน ตัวนี้ เลเวล32ต้องการอีกกี่เวล3เวลหรือ4เวลก็ไม่รู้นะพัฒนาร่าง อุ้ย ตัวนี้มาไง บัตเตอร์ฟรีอยู่ข้างบนนะ โอ้มีบัตเตอร์ฟรีมาโผล่แถวนี้ด้วยนะ โอเคครับเวลไม่สูงเท่าไหร่ อุ้ย อะไรอะ เอาไปคาร์บอนนี่ว่ะ ไปถ้างั้นก็ ขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า มีตัวอะไรบ้างแถวนี้ ขึ้นเขาดีกว่านะครับผมน่าจะมีอะไรดีๆ ซึ่งนี่เล่นเป็นตอนกลางคืนเลยแฮะ มันยังไม่เช้าอะดิ มา เรียบร้อย32เหรอ เอ้ยเจอตัวละเจอตัวละเราจะเก็บเวลละ เจอเหยื่อชั้นดีละ นี่ตัวนี้นะ เวลเยอะมากนะครับ น่าจะสู้ได้ เอ้ยคุณมันตีแรงมาก ถ้ามันเราสู้มันนี่เราแพ้ทุกครั้งเลยอะ ระหว่างฮิวก็มาชกเลยได้ไหมเออชกเลยนะครับ เฟรมบาร์นี่แหละพอได้ไหม อุ้ยไม่ได้ดิเห็นไหม มัน ก็เหลือ45นะมันต้องอุ้ยเอาตายเฉยเลย ฮิวไปแล้วจังหวะนี้ ปึ๊บ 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 ไป ขึ้นบนเขากันนะว่า จะมีอะไรเกิดบนเขา ปึ๊บ มีอะไรบ้างแถวนี้ ส่องจากระยะไกลเลย มันเรียกว่าอะไรอ่ะ อุ้ย มีน้ำด้วย ลงเลย ปึ๊บ เอาเวล10 Ladybug นะครับ หุ้ย ตัวนี้ อยากได้ โปเกบอลเลยนะครับ ย่อ ย่อย่อ เฮ้ย ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ดิ อ้าว ไปโผล่ไหนอ่ะ อ๋อ เอา เออ แต่ว่ามันแบบเป็นมุมกล้องอย่างนี้นะ มันสามารถแบบเคลื่อนที่ได้เลย เฮ้ย จับได้เว้ย โอเค จับได้นี่ก็ดีนะ เพราะมีบอลแค่นี้นะครับ อันนี้แกะ ฝูงแกะ อู้ อู้ เดี๋ยว โอ้ย จะเช้าอ่ะเนี่ย ปึ๊บ ตึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊บ นี่นะ อันนี้ก็เป็นเหมืองอ่ะ อุ้ย ถ่าน แต่ถ่านมาก็เก็บไว้ก็ดีนะครับ ไว้ทำท็อตนะ ซึ่งจะทำเป็น ไดนามิก ท็อต แต่ยังไม่ลง add-on เลย แบบถือท็อตเดินได้อย่างเงี้ย อย่างเท่ แต่ยังไม่ทำนะ โอ้ นี่ก็เพิ่งจะเช้าเอง ตึ๊บปุ๊บ ไม่มีซูโดโปเกมอนเกิดเลยเหรอ
Ladybug.